ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งข่าวนะครับ ก็ Samsung นะครับได้เปิดตัว Galaxy Note 20 นะครับ แล้วก็ Note 20 Ultra แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้มีในส่วนของราคานะครับ แล้วก็สเปคต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับ แล้วก็ราคานะครับของโปรโมชั่นที่ AIS จัดหรือราคาที่เขาขายตามท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับในส่วนของ Note 20 นะครับ ก็สเปคนะครับแรม 8 นะครับ หน่วยความจำ 256 นะครับ หน้าจออยู่ที่ 6.7 นิ้วนะครับ ตัวรูปร่างหน้าจอจะคล้าย Note 10 Lite เลยนะครับ จะไม่มีขอบนะครับ ครับก็จะมีลำโพงนะครับ เป็นแบบคู่นะครับ แล้วก็มีกล้องหลังนะครับ 3 ตัวนะครับ กล้องหลักนะครับ 12 ล้านพิกเซลนะครับ และมี Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลนะครับ telephoto นะครับ 64 ล้านพิกเซลนะครับ รองรับ Optical Zoom นะครับ5เท่านะครับ digital zoom 30 เท่านะครับ มี 3 สีนะครับ ก็มีสีเขียว สีชมพู และก็สีดำนะครับ หน้าจอนะครับรองรับได้ 60 เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้นะครับคงที่นะครับ ครับในส่วนของ Note 20 Ultra นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ ก็จะมี 4G แล้วก็ 5G นะครับ 4G ก็จะอยู่ 8 นะครับ แล้วความจำอยู่ที่ 256 นะครับ 5G อยู่ที่แรม 12 นะครับ หน่วยความจำ 256 แล้วก็ 512 นะครับ หน้าจอใหญ่นะครับ อยู่ที่ 6.9 นิ้วทีเดียวเลยครับ โอ้โห ใหญ่มาก เพราะว่าตัวนี้นะครับจะเลียนแบบโครงสร้างเหมือนกับ Note 10 พัทนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ก็ใหญ่กว่า Note 10 พัทนิดนึงนะครับ จาก 6.8 ก็เป็น 6.9 นะครับกล้องหลังนะครับ ก็จะมีในส่วนของ 3 ตัวนะครับ ก็จะมีนะครับ 108 ล้านพิกเซลนะครับ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลนะ tele นะครับ อยู่ที่ 12 ล้านพิกเซลนะครับ Optical Zoom อยู่ที่ 3 เท่านะครับ แล้วก็ digital zoom อยู่ที่ 50 เท่านะครับ ตัวนี้นะครับรองรับ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ แต่ว่าเขาบอกมาว่านะครับ 120 เฮิร์ตซ์นี่ก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่าเราจะดูอะไรนะครับ ถ้าเป็นดูข้อมูลทั่วไปหรืออะไรนี้เฮิร์ตซ์จะน้อยลงนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ จะไม่สามารถนะครับ ตั้งว่า 120 เฮิร์ตซ์ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็ถ้าไม่ใช้นะครับก็จะมีโหมดปกตินะครับ เพื่อจะเป็นการประหยัดแบตนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีอยู่ 2 สีคือสีชมพูและสีดำนะครับ ครับในส่วนของปากกานะครับ ก็จะมีสีเดียวกันกับตัวเครื่องเลยผมว่ามันก็โอเคนะฮะไม่ต้องแตกต่างจากตัวเครื่องนะฮะดูสวยงามดีนะครับ ครับปากกาก็จะทำได้หลายท่าทางนะครับ ก็จะมีการวนซ้ายวนขวาต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Easy Type นะครับ Write นะครับ ก็จะเป็นการพิมพ์สลับกับการเขียนได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมีในส่วนของโหมดที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือสามารถใช้Galaxy Buds Live นะครับ ก็คืออัดเสียงใน Galaxy Buds Live ได้เลยนะครับ ผมว่ามันดีนะครับ มันเหมาะสำหรับคนที่ทำ YouTube นะครับ ถ่ายวิดีโอนะครับต่างๆ ผมว่าโอเคเลยครับ ก็ลองดูนะฮะลองศึกษาดูนะครับเผื่อเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับ ที่จะเอามาใช้งานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคากันครับ ว่ามีราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ ครับในส่วนของราคานะครับ Note 20 นะครับ 4G นะครับแรม8นะครับหน่วยความจำ256 นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 29,900 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Note 20 5G นะครับแรม8นะครับ หน่วยความจำ256 อยู่ที่ 33,990 บาทนะครับ ครับในส่วนของ Note 20 Ultra นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ ก็แรม8นะครับ หน่วยความจำ256 นะครับ เริ่มต้นที่ 38,900 นะครับ แรม8 512 นะครับ ราคาอยู่ที่ 42,900 นะครับ และก็ในส่วนของ Note 20 Ultra 5G นะครับ ก็จะมีแรม 12 นะครับ หน่วยความจำที่อยู่ที่ 256 นะครับ 42,900 นะครับ และก็ในส่วนของแรม 12 นะครับ หน่วยความจำ 256 นะครับ อยู่ที่ 46,900 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่ราคาก็สูงอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับ ในส่วนของคนที่สนใจจะซื้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่น AIS นะครับ ตัวนี้นะครับก็เอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ โปรโมชั่น AIS นะครับ ตัว Note 20 เริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าจัดโปรนะฮะ ราคาเครื่องนะครับอยู่ที่ 15,900 นะครับ จ่ายล่วงหน้าค่าบริการ 6,000 บาทนะครับ ตกรายเดือนอยู่ที่ 1,899 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Note 20 Ultra นะครับ รุ่นเริ่มต้นนะครับราคา 38,900 นะครับ จัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 24,900 นะครับชำระล่วงหน้าก่อน 5,000 บาทนะครับ จ่ายรายเดือนอยู่ที่ 1,899 บาทครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราซื้อนะครับ ในส่วนของ Note 20 กับหรือ Note 20 Ultra 5G นะครับ ก็ซื้อสามารถซื้อนะครับ หูฟังนะครับ Galaxy Buds ในราคาที่แลกซื้อนะถูกมากเลย 4,990 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับเขามีโปรโมชั่นนะครับเขาบอกว่าเงื่อนไขนี้ฮะกำหนด 6 สิงหาถึง 18 สิงหานะครับ เป็นเงื่อนไขที่จองก่อนล่วงหน้านะครับ ก็ลองดูครับเผื่อเป็นสิ่งที่ช่วย save เงินนะครับ ในส่วนของเราจะซื้อหูฟังเข้าไปเพิ่มด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับก็ในส่วนของแท็บ S7 นะครับ แล้วก็แท็บ S7 Plus นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับสเปคนะครับที่แต่หลาย ๆ ช่องได้รีวิวมานะครับ มารวบรวมข้อมูลเพื่อจะมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามรับฟังกันนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ